สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ กา สวัสดี อันมื้อที่ อากาศสดใสนะครับ กา ช่วงเช้ากา จังหวัดเลยกา อากาศหนาวครับเมื่อคืนนี่ก็อากาศหนาว กาตอนสายๆแน่กะมีแดดมากกะอบอุ่นขึ้นมาแน่ครับ เดี๋ยว วิดีโอนี้พามาอันเฉลิมพงษ์ฟาร์มครับกะมา เก็บเอา บักแข้งครับหรือบักเขือพวง ก็เดี๋ยวเก็บเอาไปขาย อันตลาดแลงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งยายเพิ่นเก็บกันเลยดีกว่าครับไปครับ นี่แหละครับอัน ยายเพิ่นก็ไล่เก็บ บักแข้งอยู่เนาะครับ กะอันนี้ไล่ตัดไปแน่แล้วล่ะครับ กะ ยายเพิ่นไล่เก็บไปตั้งแต่มื้อวานแล้วอันนี้ก็มา เก็บอัน เพิ่มครับ กะมื้อนี้ก็ยังเหลือบ่หลายดอกเดี๋ยวมาเบิ่ง ยายเพิ่นเก็บก่อน ได้เนาะได้ส่ำใดแล้วเนาะเบิ่งก่อน ก็หลายเติบแล้วครับ
ปลูกธรรมชาติบ่ได้ฉีดยา
กะบักแข้งนี่กะบักแข้งธรรมชาติครับบ่ได้ฉีดยา
ก็เลยบ่ค่อยดกปานใด
ก็บ่ค่อยดกครับเพราะว่าปลูกแบบ ธรรมชาติบ่ได้ฉีดยา กะ ยายขายจั่งใดนี่ครับ
ขายเป็นจาน
ขายเป็นจานจานละเท่าใด
10 บาท
จานละ10 บาท ขายอยู่หม่องใดนี่ครับ
ตลาดน้อยเอราวัณนี่ล่ะ
ตลาดน้อยเอราวัณครับอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ กะ คัน สนใจจั่งใดกะ คันละแวกใกล้ๆก็มาอุดหนุนแหน่เด้อครับ กะปลูกไว้ ประมาณจักต้นก็ยาย
30นี่ล่ะ
ประมาณ30ต้นครับอันนี้คือเห็นห่างๆนี่อันก็คืออัน
เก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วเด้อครับเก็บไปแต่เมื่อวานแล้วอันนี้มาเล็มเอา มาอัน เก็บเพิ่มเติมครับ ส่วนที่เหลือๆจากเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานเก็บบ่ค่อย เกลี้ยงเท่าใดครับ กะบักแข้งกะ บ่ทันพอปีนะครับ แต่ว่าก็ต้นใหญ่เบิดแล้วล่ะให้ผลผลิต อัน เบิดทุกต้นแล้วล่ะ บักแข้งหรือบักเขือพวงครับกะหดน้ำกะ ออกมาเรื่อยๆครับ ได้ผลผลิตเรื่อยๆนี่ครับดกดีอยู่ครับ
เป็นไปเรื่อยๆ
เป็นไปเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆครับ ก็ประมาณ30ต้นนะครับพายางเบิง อันนี้ก็อยู่ในสวนของเฉลิมพงษ์ฟาร์มนี่แหละครับ ระหว่างกลางก็มีอหย่างแน่นี่ ระหว่างกลางมี บักเขือ บักเขืออย่างง่ายบักเขือเปาะบ่ มีบักเขือเปาะกับ อันต้นทับทิมครับ ทับทิม นี่ต้นทับทิมก็ใหญ่เติบแล้วล่ะ คุณครับปกติเป็นแถวของทับทิมล่ะครับมองนี้แต่ว่าเอามะเขือพวงมาอันบักแก้งมาใส่ไว้ พอได้อันเก็บขาย ถ้าอันบักทับทิมใหญ่ครับ ก็ระหว่างแถว นี่ก็มี มะเขือเปราะอีกครับกำลัง ออกดอกแล้วล่ะ จักหน่อยก็ได้เก็บกินเก็บขาย อันเรื่องกินบ่ต้องห่วงครับ เหลือๆครับ ส่วนมากก็ ไปขาย เสริม กันครับเพิ่มรายได้เล็กๆน้อยๆ นี่ครับ บักเขือก็เริ่มออกแล้วเนาะ เอาไปป่นไปแจ่วไปกินกับ อัน เครื่องเคียงต่างๆอะครับ ครับผมก็ ระยะการปลูกเนาะครับระยะการปลูกก็จะอยู่ช่วงระหว่างนี่แหละครับเมตรถึงเมตร ครึ่งนี่แหละครับ มันก็จะ อัน ประมาณนี้ครับเมตรถึงเมตรครึ่งมันก็ขนาดนี้ เมตรกว่านี่ก็ยังอัน ไอ้ก้านมันก็ยังมาถึงกันอยู่นะครับค่อนข้างจะชิดอยู่ ศัตรูของ มะแข้งนี่ก็ มีอยู่เด้อครับบ่แม่นบ่มีนี่ครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่ครับ เป็นหนอน นี่กินยอดห่อยอดเลยครับ นี่อีกครับ เดี๋ยว มาเปิดเบิ่งเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นหนอนอีหยังครับ เอ๊ะโตมันอยู่ใดนอ หาเบิ่งโตมันก่อนเด้อครับ FarmerBoy ก็ค่อนข้างจะไอ้ย่านหนอนนะครับกลัวหนอนอยู่พอสมควรก็ <laughs> อย่าว่ากันเด้อครับ มองนี่น่าจะมีเดี๋ยว FarmerBoy เด็ดยอดออกไป พาเด็ดยอดออกไปไอ้ เบิ่งเลยดีกว่าครับนี่ครับ โอ้น้ำ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เอามาวางลงดินนะครับ โทษทีนะครับ อันมือเดียวครับ เดี๋ยว FarmerBoy ค่อยๆเคลียร์ออกเบิ่งก่อน นี่ครับพี่น้องเจอตัวมันแล้วครับ นี่ครับตัวที่มันอันมาอันห่อใบห่อยอดของต้นบักแข้งเฮาหรือบักเขือพวงเฮาครับ นี่ครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ มันก็หลักๆมันก็เป็นผีเสื้อกลางวันครับมาอันไข่ไว้ แล้วก็มันก็แตกเป็นตัวหนอนครับ มาไอ้กัดกินยอดของมะเขือพวงเฮานะครับ แล้วก็ห่อตัวครับ เดี๋ยวมันก็จะเข้าเป็นดักแด้ พวกนกกินมันบ่ได้เด้อครับ เพราะว่าเนี่ยครับ มันห่อตัวมันไว้อย่างดีเลย นกกินบ่ได้ ก็อยู่สวนนี่ก็ชีวภาพนะครับบ่ได้ใส่สารเคมีมันก็เลยค่อนข้างจะมีไอ้ศัตรูพืชหลายแน่ก็เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยว FarmerBoy พามาเบิ่งนี่ อีกเพียบเลย นี่ครับมองนี่สองสามห้างเลย เดี๋ยวเด็ดไปเบิ่งกันครับว่ามันมีโตบ่เอาไปสองห้างเลยดีกว่าครับ ครับพี่น้องแกะออกแล้วครับ เบิ่งครับ ห้างเดียวได้ยักโตหนึ่งสองสามเอาอันนี้เข้าไปในหู้นี่แล้วหนึ่งสองสามสี่สี่โตเลยครับพี่น้อง ห้างเดียวมีสี่โตเลยครับFarmerBoy ก็บ่รู้คือกันเด้อครับว่าไอ้มันมีขนาดนี้ห้าโตครับพี่น้องนี่ครับหกโตพร้อมครับนี่ อยู่นี่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว FarmerBoy เคลียร์ออกมาก่อนบ่ออก นี่โทษทีเด้อครับ FarmerBoy อันย่านไอเป็นคนย่านไอพวกตัวบุ้งตัวหนอนอยู่แล้วครับ นี่ครับหกโตครับในห้างเดียวครับ นี่ห้างนี่ห้างเดียวหกโต อันนี้มันหมุนเข้าไอ้รอยแตกของดินไปแล้ว 6 ตัวครับพี่น้อง กับผู้ใดคันอันผู้ใดไอ้รู้รายละเอียดของหนอนชนิดนี้ก็ ไอ้ บอก FarmerBoy ในเด้อครับแนะนำนะครับเพราะว่าก็ ของที่ไอ้สวนนี่ก็ ไอ้มีปัญหาอยู่คือกันครับนี่ครับ ก็สำหรับผู้ที่ปลูกบักแข้งก็ นี่แหละครับ ปัญหาพวกหนอนพวกนี้ ก็ มี ศัตรูเป็นธรรมดาครับทุกพืชนะครับมีศัตรูเป็นธรรมดา ครับผมกา วิดีโอนี้ก็ คงสิให้ความรู้กับไอ้ ผู้ที่ปลูกมะแข้งหรือมะเขือพวงเนี่ยหรือผู้ที่แบบคิดกำลังจะปลูกเนาะครับกา จังใดกา เตรียมการรับมือไว้จักหน่อยแน่ถ้าปลูกแบบพอกินก็บ่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์เพื่อขายก็ได้รับผลกระทบพอสมควรอยู่ครับก็ คันผู้ใดมีอันข้อสงสัยก็สอบถาม FarmerBoy ได้เด้อครับกับ FarmerBoy ก็ยินดีตอบครับแล้วก็ไอ้ ผู้ใดที่มีข้อมูลหนอนไอ้ ตะกี้นี่ก็ ไอ้ชนิดนี้ก็แนะนำ FarmerBoy นะครับว่ามีไอ้ วิธีกำจัดวิธีจัดการกับหนอนชนิดนี้จังไดครับ ก็ จังไดกับวิดีโอนี้ FarmerBoy ก็ ขอลาไปก่อนเด้อครับจังไดก็ อัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ FarmerBoy แน่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ ไอ้วิดีโอต่อไปนะครับก็ สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ